สวัสดีครับอ่าผมพี่เจียฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชม หลานพายุนะครับ พายุ บวกแสนกล อืม ใหญ่ๆสวยๆนะครับ กระดูกโครงสร้างดีๆนะครับชุดนี้ อืม เอา สวยๆนะครับ กระดูกโครงสร้างดีครับชุดนี้ กูกูกู กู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  พ่อเป็นพายุนะครับ แม่ก็เป็น แสนกลนะครับ เราเราสวยๆเอาออกมาหน่อย อืม อิ่มๆเลยชุดนี้ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับ หรือว่าโทรมาหรือว่าแอดไลน์ตามเบอร์โทรนะครับ สวยงามนะครับชุดนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ